สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้นะครับมีลูกค้าส่งพระมาทางไลน์นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นสามนะครับผม นี่นะครับ ผมนำเตรียมเงินมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูพระนะครับ เจ้าของไม่ให้เห็นหน้าครับ นะเป็นรุ่นสามนี่นะ ผมเช่ามาหมื่นห้านะครับ นี่ นี่ครับ ผมดูแบบผมดูแท้เลยนะ นะครับ เอฟ ซี ดูนะครับ นี่ผมจ่ายจริงนะครับ จ่ายจริงนะครับ ผมวิ่งมาจากกาญจนบุรีนะครับ พร้อมเลี่ยมทองนะครับ พอดีเขาร้อนตังนะครับ จ่ายค่าเทอมนะ ผมก็ต้องนะครับ นับดูแล้วก็นะครับเดี๋ยวจ่ายกันเลยนะครับ นะครับ รับตังรับรับตังเลยนะครับ นี่ ผมเช่าจริงนะครับ ลองนับดูนะครับ ถึงครบหมื่นห้าไหมครับ นี่ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ สวยมากครับ สวยมากครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเจอในไลฟ์สดนะครับผม พรุ่งนี้นะครับ